นี่ทุกคนดูดูต้นอ้อได้ต้นอ้อไปสอนต้นอ้อไปสอนได้ปลาคอได้ปลาคอพี่น้องพี่น้องมาเบิ่งแต่ละพุ่นน่ะว้ายสอนตักขึ้นมาได้ปลาคอแม่เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่ง นี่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  สิจับมันจังไดล่ะบัดนี้เอา เอาจับจังไดปลาคอเอา เบิ่งก็ดู เออต้นอ้อตักปูได้ปลาไหมมาตักกระปูได้ปลาทุกคน โอ้ยมาตักปูได้ปลาเฉยเลยเอาสิจับใส่ใส่ละไว้บานนี่ฮะ เอาใส่ขวดโคกนี่เอาใส่ขวดโคกได้บ่วะ ขวดนี้ได้ไหม เนี่ยตัวมันเท่าขวดนี้ไหม อุ้ยตัวมันเท่าขวดนี้พอดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ตัวนอเสียจังไดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้นอ้อจะต้นอ้อจับบ่เป็นนั่น เดี๋ยว เอาใส่ขวดโค้กนี่ไว้เนาะ โอ้โอ้โอ้อย่าไปอย่าไป โอ้อย่าไปอย่าไป นี่ อ้าวปลาหลุดมือ จับได้แล้ว ดู ปลา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยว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  ว่างอันนี้ก็บ่ได้ปะนี่ โอ้ย เนี่ยมันเท่ามันเท่าขวดนี้พอดีเลยอ่ะต้นอ้อเอามันเข้าไปในขวดน่ะ มอมี่มองไว้ปลาเออตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากจริง จังไหนล่ะบ้านี่ เดี๋ยวนะเอาน้ำใส่ก่อน แป๊บหนึ่งได้แป๊บหนึ่งตื่นเต้น นี่ปลาช่อนอยู่ในขวด ต้นอ้อไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนต้นอ้อเก็บไว้ในขวด นี่ก็กระปูเด้อ กระปูกระปู หลายคัก แต่ว่ายายร่องสิได้เต็มของอยู่ดอก เอาเอาเอายัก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  จังไหนจังสิพากันออกเดี๋ยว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 บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเอาใส่ถุงเลยก่อน เดี๋ยวเราไปทางพุ่นกันดีกว่าค่ะ ได้สองตัว รอบนี้ได้สองตัว รอบนี้มีแต่ปูเล็กอ่ะ กระปูมันก็บ่ใหญ่ มีแต่กระปูน้อยค่ะพี่น้อง มีแต่กระปูน้อยแบบนี้ ปูน้อย แต่ว่าปูน้อยกะกินก็ตำบักหุ่ง สี่ห้าโตอยู่เด้ แต่ว่าเป็นปูน้อยเบิดเลย รอบนี้ได้ปลาแต่เป็นปลาเล็กๆแต่เป็นปลาเล็กๆนะทุกคน เป็นปลาตัวเล็ก แต่ปูก็ได้อยู่ เนี่ยได้ปลานี้ตัวหนึ่ง ปลาเล็กปลาเล็กนี่เอาไป เอาไปคั่วใส่กันกับปูได้เลย ได้ปูเล็กอ่ะ ได้กระปูน้อย กระปูน้อยกินก็ตำบักฮุงแซ่บแซ่บ เดี๋ยวสิพาไปเอาเหอะนั่นบัดนี้เดี๋ยวพาไปเอาเหอะนั่น โอ้รอบนี้เราได้ปลาหลดด้วยเราได้ปลาหลดด้วย เดี๋ยวจะต้องให้ดูนะ ก็มีปูหนึ่งรอบนี้มีปูหนึ่ง เนาะ ปูสอง ปูสาม ปูสี่ ปูห้า แล้วก็มีปลาอันนี้ด้วยทุกคน มีปลาหลดด้วยปลาหลดปลาหลด ปลาหลดตัวหนึ่ง ปลาหลดตัวหนึ่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ มันกำลังพยายามออกจากอันนี้ โอ้ยมันมีกุ้งด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยทำไงอ่ะ เอ้ากุ้งหาย ตายแล้วกุ้งหาย กุ้งหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยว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  กุ้งหายไปตัวหนึ่ง ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยกุ้งหายอ่ะเสียดาย หายไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ไปเสีย เอาละเนาะพี่น้อง <laughs> จะแม่นเล่าคัก เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งได้บัดนี้ว่าได้ได้หลายปานใดเดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่ง แป๊บหนึ่ง นี่ต้นอ้อให้ดูฝีมือต้นอ้อเด้อทุกคน นี่คือฝีมือของต้นอ้อ ได้ปลาช่อนด้วยหนึ่งตัวนี่ปลาช่อนต้นอ้อเอาใส่ในในหนีไว้เรียบร้อย นี่คือปลาช่อน นี่คือปูและกุ้งแล้วก็ปลาเล็กอยู่ในนี้นี่ฝีมือต้นอ้อหาเก่งกินหาหากินเก่ง หากินหมานเออ <laughs> นี่ต้นอ้อจะเอาไว้อวดแม่ต้นอ้อจะเอาไว้อวดแม่ลองเย่เย่เย่ โอเคนะคะอย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ชามาที่พีชผ่านช่อง ป้าจำลองสายลุงพลหรือช่อง YouTube ช่องใดก็ได้ที่ท่านชื่นชอบนะคะเป็นกำลังใจให้ต้นอ้อด้วยเดี๋ยวจะทำคอนเทนต์แบบนี้ให้ชมนานๆเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้เนาะเอออยู่ริมห้วยแบบนี้เนาะนะคะเดี๋ยวต้นอ้อจะมาทำคอนเทนต์ให้ดูบ่อยๆแต่ขออย่างเดียวนะฝากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์อุดหนุนผลิตภัณฑ์ชามาที่พีชให้ต้นอ้อด้วยเด้อจ้าเด้อจ้าเบิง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  โอ้ ปลาช่อนปลาช่อน โอเคค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย